ด่วนครับ เกิดเหตุการณ์สุดระทึกในเวเนซุเอลา เมื่อกระทรวงกลาโหมของประเทศได้ออกแถลงการณ์ที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วโลกว่า ทีมคุ้มกันของประธานาธิบดีเวเนซุเอลาจำนวนมากเสียชีวิตระหว่างปฏิบัติการที่พวกเขาอ้างว่านำโดยกองกำลังของสหรัฐอเมริกาเพื่อเข้าจับกุมผู้นำประเทศ ตามแถลงการณ์ระบุว่า ปฏิบัติการดังกล่าวมีการใช้กำลังทางทหารที่เข้มข้นและรวดเร็ว ทำให้หน่วยคุ้มกันประธานาธิบดีต้องเข้าต่อต้านและพยายามปกป้องผู้นำตามหน้าที่อย่างสุดความสามารถนำไปสู่การปะทะกันอย่างดุเดือดและน่าเศร้า ซึ่งส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหลายราย โฆษกกระทรวงกลาโหมเวเนซุเอลาได้ออกมาประณามการกระทำครั้งนี้อย่างรุนแรง โดยชี้ว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยของชาติและขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศอย่างชัดเจน พร้อมทั้งเรียกร้องให้ประชาคมโลกจับตาดูสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด ในขณะเดียวกัน ทางฝั่งสหรัฐอเมริกายังไม่ได้ออกมาแถลงการยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการ แต่มีแหล่งข่าวจากฝ่ายความมั่นคงให้ข้อมูลว่า ปฏิบัติการนี้มีเป้าหมายหลักคือการจับกุมตัวผู้นำและตัดกำลังโครงสร้างความมั่นคงที่อยู่รอบตัว โดยพยายามหลีกเลี่ยงความเสียหายที่จะเกิดกับพลเรือนให้มากที่สุด เหตุการณ์นี้ทำให้สถานการณ์ทางการเมืองและการทหารในภูมิภาคลาตินอเมริการ้อนระอุขึ้นมาทันที หลายประเทศในภูมิภาคได้ออกมาเรียกร้องให้ทุกฝ่ายใช้ความอดทนอดกลั้นและหลีกเลี่ยงการกระทำที่จะยิ่งทำให้สถานการณ์บานปลายไปมากกว่านี้ พร้อมทั้งผลักดันให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดอย่างโปร่งใสผ่านกลไกระหว่างประเทศ เพื่อหาความจริงและสร้างความยุติธรรมให้กับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง สถานการณ์ยังคงตึงเครียดและต้องติดตามกันต่อไปครับ ว่าเหตุการณ์นี้จะคลี่คลายไปในทิศทางใด และจะมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในระยะยาวอย่างไรบ้าง เราจะคอยเกาะติดและนำเสนอความคืบหน้าให้ทุกคนได้ทราบอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามและเปิดแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญครับ ขอบคุณที่รับชมครับ